เราตำก็จับใส่ไข่ใส่ผัก
วัน นี้มาบ้านคนดังครับท่านผู้ชมเพื่อนๆสมาชิกครับ
เยอะแยะค่ะ
ผมเจอน้องปาล์มครับนอกจากเรื่องของเห็ดแล้วถ้าใครชื่นชอบเดี๋ยวให้เบอร์ไว้นะครับ
ครอบครัวหัวป่าเลยนะ
ตะกี้เห็นเคล็ดลับเลยตะกี้นี้อะไรนะ
ฮะ
ผงชูรสใช่ป่ะ
ใช่ค่ะหน่อยเดียวหน่อยเดียวหน่อยเดียวยังไม่เท่าป้านะ
<laughs> หน่อยเดียว แกมองไม่เห็นโน
ป้าจะใส่เยอะกว่านี้นะคะ
นะครับอร่อยแน่ๆครับ อันนี้อะไรน้ำมั้น
นำมันหอยค่ะ
หอยนะครับ ทีนี้กำลังผัด มักกะโรนีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มักกะโรนีสูตรพระโขนงครับ
<laughs> กินได้กินได้เปล่ากินได้เราต้องถามคนถ่าย
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็กินไม่ต้องหวานมากนะครับ
จ้าจ้าจ้า
นะครับ อันนี้ น้องปาล์มลูกสาวพี่สัญญาพุทธซ้อนนะครับนี่ อันนี้ทำให้มาเยอะแยะจังน้องปาล์ม
นะคะ
สมาชิกเยอะเหรอ
ไม่เลยค่ะไหนๆก็ต้มแล้วค่ะพี่
อ๋อ
ไหนๆก็ใส่แล้วอ่ะ
ครับ
แล้วมันอืดอ่ะ
พอแล้ว ขอบคุณครับ
ค่ะ
เมนูมื้อเที่ยงครับกับ ผัดมักกะโรนีไก่ น้องบอกว่าถ้าใส่หมูมันไม่เข้ากัน
ค่ะมันจะเลี่ยนค่ะ
มันจะเลี่ยนนะครับ
ต้องกินกับไก่อย่างเดียวนะ
ต้องไก่นะครับ ทำเองทุกขั้นตอน
ทำขายไม่ได้นะแต่ถ้าทำกินอะทำได้
<laughs> อะไรน้ำตาลโอเค
น้ำตาลค่ะหน่อยนึงค่ะหน่อยนึง
หน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่งนะครับต้องมีผักด้วยใช่ไหม
มีค่ะมีเดี๋ยวผัก
นะครับโอ้โหชื่นใจเลย
ต้นหอม
หอมมากมากหอมมากๆอันนี้คั่ว
หอมในท่วมเลย
หอม
หอมแต่พี่ทำไม่เป็น
ใช่ อันนี้เหมือน
หอมในท่วมเลยแต่พี่ทำไม่เป็นไม่ต้อง
เนี่ย เดี๋ยวขอให้ ชิมก่อนค่ะ
ชิมก่อน
พี่ทำไม่เป็นนะ
พี่
แล้วบอก
พี่อาร์ตเหรอ
พี่ต้องชิมก่อนไม่เอา
เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
ชิมก่อนชิม
พี่
ชิมก่อนเหรอ
ก่อน
ร้อนเปล่าวะ
เปล่านะ
พี่ให้ปลาเค็มไปปูซื้อมาเมื่อวานเนี่ย
พี่ใส่อะไรเอาอีกไหม
อร่อยอ่ะพอดีเลยดี
ใส่อะไรอีกไหม
น้ำปลาใส่ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
โอเค
ได้อยู่นะแต่พี่มันหวานไปใช่ไหม
ไม่หวานไม่หวานไม่หวาน พอดีนะครับอร่อยมากๆ
ค่ะ
ไม่ชอบเส้นมันนุ่มมากเหมือนสดมากเลยอ่ะ
ค่ะแล้ว
เอ๊ะยี่ห้อที่แฟนผมซื้อมันไม่อย่างนี้นะ
เขานี่พี่รู้ไหมวิธีการต้มมันเนี้ยทำยังไงเขาใส่เกลือไปก่อนนะแล้วก็เหยาะน้ำมันไปหน่อยนะมันจะได้ไม่แห้ง
อ๋อเฮ้ยเดี๋ยวไปบอกแฟน
ค่ะ
โอ้มีหน้ามาถึงได้นุ่ม ใส่เกลือไปนิดนึงแล้วใส่
พี่ก็ทำไม่เป็น
ใช่ค่ะ
น้ำมันอะไร
พี่ก็ลงได้ทำไม่เป็น
ใส่
น้ำมันอะไรปาล์ม
ขยันไม่ต้องบอก
ค่ะน้ำมันธรรมดาค่ะพี่
น้ำมันที่เราพัก น้ำมัน
น้ำมัน
ทิพอะไรเงี้ยพืชน้ำมันพืชใช่ไหมโอเค
ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้นี่ได้เคล็ดลับอีก
ค่ะเวลาถ้าไม่ทำเลยอ่ะมันจะได้ไม่ติดนะพี่เวลามักกะโรนีถ้าเราต้มเยอะเวลาแห้งๆอ่ะมันจะติดกันนะ
อย่างที่หน้าทีหลังไม่ต้องบอกพี่
อ๋ เอาแล้วเอาแล้วเดี๋ยวไปบอกคุณภรรยาหน่อย ขอบคุณมากๆเลย
ค่ะค่ะ
เฮ้ยผักใส่ยังอ่ะ
ใส่แล้วเรียบร้อย
โอ้โหท่านผู้ชม น้ำลายไหล
เอาจะถึงหรือเปล่าเนี่ยจะกินนี่หรือจะถึงบ้านเนี่ย
จะถึงไหมเนี่ย <laughs> กินเลย เดี๋ยวภรรยากับลูกกินเนี่ยช้อนได้แล้ว ไปละเดี๋ยวไปให้ลูกกับภรรยาก่อน
เอาช้อนยัง
เอาไปแล้วพี่เอามาแล้ว